ของภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งมีทั้งหน้าที่แห่งนี้ก็จะมีทั้งนิสิตระดับปริญญาโท แล้วก็ระดับปริญญาเอกนะครับ ที่กำลังศึกษาอยู่ แล้วก็ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในอนาคตอันใกล้นี้ นะครับ แล้วก็มีศิษย์เก่านะครับ นะศิษย์เก่าของภาควิชานะครับ ที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็มาร่วมกันใน พิธีไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงพระคุณครูที่ได้อบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชา การทั้งหลายนะครับให้กับพวกเรานะครับ พานพุ่มทั้งหลายนะครับ พวงมาลัยในวันนี้เราได้ นำมาน้อมสักการะบูชาเทิดทูนพระคุณครูที่ท่านได้ให้ เราได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับ อบรมสั่งสอน ตลอดเวลาของพวกเราที่ได้ศึกษาณที่แห่งนี้นะครับ ครูคือผู้ให้ ศิษย์น้อมกราบกรานครูประสาทศิลปการมอบให้ครูสละด้วยดวงมารเต็มเปี่ยม ครู ศิษย์น้อยนิสัย นบไหว้กราบครูนะครับ วันนี้ได้เวลา อันสมควรแล้วนะครับ ในนามของนิสิตของภาคนักศึกษาของภาควิชา ครุศาสตร์เทคโนโลยีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พนาฤทธิ์เศรษฐกุลคณบดี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้กรุณามาร่วมรับศิษย์ของท่านในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมในวันนี้นะครับ ก็ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีเป็นประธานจุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำอาราธนาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ